กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับรายการคุยและข่าว ทางช่องตามติดชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไค นำเอาข้อมูลแนวทางเรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจหลายสำนักหลายอาจารย์หลายแหล่งข้อมูลนะครับเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา ทางเฮานี่ก็เอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีบรรยากาศย่ำแลงของ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องได้ตัวเด็ดตัวดีกันละไปนะครับผู้ใดบ่ทันมีตัวในใจนี่ยับเข้ามาเด้อ นะครับสิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางของ เอฟ ซี ใจบุญเลขขันน้ำมนต์เพิ่น งวดที่ผ่านมาก็มากะเข้าอยู่เด้อนะครับสามหนึ่งหนึ่งสามนี่มาอยู่ นะครับอาจารย์ทวินนี่เป็น ชุดงมน้อยเพิ่นนะครับพี่น้องครับเพิ่น ตัดให้แค้นแขนเหลือสองหาง นะครับเลขป้าน้องจากจังหวัดระยองนะครับขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้านะครับ เลขของอาจารย์ไทยร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ โค้งสุดท้ายของอาจารย์โชคอนันต์พี่น้องผมนะครับ แนวทางของเซียนปูนา และกาสิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทาง อ่าตัวเดียวบนล่างนะครับของแม่ลำปางพี่น้องครับ แม่ลำปางแม่สายพินนี่แหละนะครับ เรียกว่าทางคิวนั่นโอ้ยสุดยอดพี่น้องเออแม่เพิ่นว่าบอกพี่น้องเด้อทิดแดงรูดได้เลยว่าสั่น งวดที่ผ่านมานี่หนึ่งพี่น้องผมนะครับ กะสามหนึ่งมาอยู่เนาะแม่เพิ่นจับให้หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาเด้แม่เพิ่นจับให้สองหาง นะครับเอาเป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ ทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ บรรยากาศยามแลงเนาะวนแรงวนง่ายพี่น้อง ผู้เป็นแม่บ้านนี่ก็กำลังขมักเขม้นอยู่ในครัวแล้วตอนนี้เนาะนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ตัวละวันพักผ่อนของพี่น้องหลายผู้หลายคนนะครับ ตลาดนัดคลองถมอยู่อำเภอย่างศรีสุราษฎร์เด้ เป็นตลาดที่ใหญ่เติบว่าซั่นต่อไป เริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทาง เอฟ ซี ใจบุญนะครับเลขขันน้ำมนต์เพิ่นพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย มาอยู่เด้อนะครับสามกับหนึ่งนี่มาอยู่นะครับ มีทั้งสามมีทั้งห้ามีทั้งหนึ่งโอ้ยคันมีหกตัวหนึ่งนี่ก็สิแตกสามตัวตัวนี้เนาะ คันมีหกมาเพิ่มก็ได้นะครับในงวดที่ผ่านมา เอากระจับได้ตั้งแต่หนึ่งสามสามหนึ่งเนาะนะครับเพราะว่า ข้างบนนี้ได้แต่สามกับห้านะครับบ่มีเลขหก เอามาเบิ่งงวดนี้กันบัดตัวนี้นะครับพี่น้อง พอดีว่าทิดแดงก็บ่ได้จับให้ซะเลยนะครับเลขกันนี่ล่ะพี่น้องก็จับเอาเด้อจับคู่เอาขึ้นมักตัวใดก็ได้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ใจบุญเนาะนะครับ นี่ครับพี่น้องงวดนี้สิบหกกันยายนหกแปดนะครับ เพิ่นแปลมาให้พร้อมเด้อเพิ่นว่ามีเจ็ดมีหกมีเก้ามีสองมีสามพี่น้องครับมีเจ็ดมีหกมีเก้ามีสองมีสามเด้อนะครับตามนี้ล่ะ พี่น้องเห็นเป็นอีหยังจังใดน้อเห็นคือเพิ่นแปลมาให้ตีมาให้บ่นะครับ เอาขึ้นมากับ จับคู่ลองเบิ่งพี่น้องครับเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามหกเก้าหกสองหกสามเก้าสองเก้าสามสองสามจังซี่แหม นะครับหรือคำมันสิจับสามตัวก็เจ็ดหกเก้าเจ็ดหกสองเจ็ดหกสามจังซี่ล่ะนะครับ เจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสามเจ็ดสองสามจังซี่แหมพี่น้อง ไล่ไปเรื่อยๆ ข้อมูลแนวทางของ เอฟ ซี ใจบุญเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมานะครับเลขขันน้ำมนต์เพิ่นพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าก็นับมือแต่สิขอนสิห้อมแล้ว มืออื่นมือฮื้อนี่ก็แม่นแล้วเนาะนะครับมื้อที่สิบสี่มื้อสิบห้า มื้อฮื้อสิบหก มื้อสิบห้าวันจันทร์นะครับข้อมูลแนวทางหลายสำนักหลายอาจารย์นี่เพิ่นแบ่งปันมาแล้วทิดแดงก็ว่าสิรวบรวม ฝ่าเว้าสู่พี่น้องฟังในมื้อแลงนี่ล่ะนะครับแลงของค่ำคืนของวันอาทิตย์นี่แหมนะครับสำหรับพี่น้องผู้ไปจอบไปซ่อมเพื่อนบ้านก็ได้พี่น้องก็ถ้าเบิ่งเด้อนะครับ โค้งสุดท้ายอาจารย์ถวิลนะครับเป็นชุดงบน้อยเพิ่นพี่น้องนะครับผู้ใดงบน้อยก็แขนแขนรถนะครับเจ็ดสองเจ็ดห้าเด้อ เจ็ดสองกับเจ็ดห้าพี่น้องงบน้อยของอาจารย์ถวิลเพิ่นเน้นเจ็ดสองหลายกว่าเจ็ดห้าเด้ ว่าพื้นงบน้อยนี่ก็มักอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับมันบ่ได้สะไส้ใหญ่หยังเด้ งบน้อยนี่ก็ถือว่าพิเศษนะครับแคนเติบนะครับพิเศษเติบได้เพิ่นก็ยังคัดมาให้จังซี่นะ ส่วนมากแล้วเพิ่นก็สิคัดมาให้ยามโค้งสุดท้ายจังซี่ล่ะนะครับสำหรับงบน้อยก็ได้ ถัดมานี่เป็นเลขป้าน้องจากจังหวัดระยองนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณป้าครับเพิ่นว่าทิดแดงนี่ล่ะสองหางนี่ว่าซั่นแล้วแต่เด้อสิเอาสู่พี่น้องเบิ่งบ่ เพิ่นว่าจังซี่นะครับกับเพิ่นแบ่งปันมาแล้วก็ขออนุญาตเอาสู่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถือว่ามันมาอีหลีนี่โอ้ยเสียโอกาสเด้ แปดหกห้าและก็เก้าหกห้าพี่น้องครับสองหางนี่ล่ะเนาะ เลขหกห้าตัวเก่าได้พี่น้องหลักหลักสิบหลักหน่วย หลักร้อยเพิ่นแปดกับเก้าพี่น้องผมนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์ทิดแดงซ่อมเบิ่งเนาะ เพิ่นให้เลขตัวเก่าห้าหกหกห้า บางสำนักนี่ให้สามห้าหกเลยก็มีก็ยังเอ๊ะสนุกเพิ่นสิมาอีหลีบ่ซั่นเด้ เลขตัวเก่านี่มันสิเป็นประวัติการอยู่บ่หกห้าห้าหกมาสามงวดติดจังซี่แหมพี่น้อง หลายคนก็ว่ามันก็มาได้คือกันแต่ว่ามันก็น่าจะลงข้างล่างเพิ่นก็ว่าไปเด้เพราะว่าข้างบนมันอยู่สองเทื่อแล้วมันบ่ ทนทานอย่างหนาปานนั้นนะว่าซั่นเพิ่นว่า อีกสองมือก็รู้กันพี่น้องผมนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์ไทยร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์ไทยร้อยเอ็ดเพิ่นแบ่งปันมาพี่น้องผม เด่นศูนย์ กับเก้านะครับพี่น้องครับเด่นศูนย์ร่องเก้าเนาะ เพิ่นจับคู่สองตัวศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ดพี่น้องครับศูนย์นี่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เก้านี่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ดเด้อนะครับแล้วก็สามตัวพี่น้องครับ สามศูนย์หก ศูนย์เก้าเจ็ดและหกศูนย์เก้า สิบหกกันยายนหกแปดอาจารย์ไทยร้อยเอ็ดนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ ส่งข่าวหาเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีตัวดังเนาะ บ่ว่าสิมาจาก อ่าการคำนวณนะครับจากสูตรต่างๆนั่นแหละนะครับหรือว่ามาจากความฝันเออได้ สาลือมาแต่ไสก็แล้วแต่มีความปรารถนาดี ประสงค์ประสงค์อยากให้พี่น้องท่านอื่นมีส่งวิมานนำนะครับ ก็ขอเชิญเด้อพี่น้องครับแบ่งปันมาทางช่องตามติดชีวิตอีสานใด ทิดแดงคนไข้ยินดีเป็นสื่อกลางเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลเหล่านั้นให้พี่น้องท่านอื่นได้รับรู้รับทราบนำกันต่อไปเนาะ นะครับมองทิศต่อทิดแดงอยู่มุมจอนี่เป็น คิว อาร์ Code ไลน์เด้อนะครับ ไลน์นี่สะดวกแห้งนะครับ มันสิได้เบิ่งมันสิได้อ่านทุกๆข้อความพี่น้องนะครับ สแกนเอาโหลดเด้อหรือว่าเบอร์โทรนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงผู้บ่สะดวกนี่ก็ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองเป็นเบอร์โทรศัพท์เนาะ แต่ว่าก็ต้องกราบประทานอภัยล่วงหน้าเด้คันแม่นทิดแดงรับบ่ทันก็ได้ ช่วงนี้ภารกิจทั้งให้ทั้งหน้าหลายหลายพี่น้อง ก็แนวคือว่านั่นแหละนะครับทิดแดงเองก็เป็นยูทูบเบอร์เกษตรกรพี่น้องครับ เออคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องผมนะครับก็เลยนะครับ ก็ต้องกราบประทานอภัยเด้อนะครับข้อมูลต่างๆลาซาก็ได้ แต่ว่าก็บ่ซ่าดอกงวดนี้เนาะนะครับท่านเบิดทุกสำนักทุกอาจารย์นะครับป้อมเฝ้าเอาสู่เบิง นะครับ ที่ล่าสุดมาเนี่ยก็คือเพิ่นแบ่งปันเพิ่นแบ่งปันมาล่าสุดพี่น้อง เอาถัดมาสิพาพี่น้องมาเบิ่งโค้งสุดท้ายของอาจารย์โชคอนันต์พี่น้องผมนะครับอาจารย์โชคอนันต์เพิ่นมีพิเศษอยู่เด้ พิเศษจังไดว่าที่เพิ่นว่าจับตาสามตัวค่อนข้างมั่นใจเพิ่นว่า นะครับนี่แล้วนะครับข้างบนวิ่งเจ็ดกับเก้าพี่น้อง สามตัวนะครับเจ็ดแปดเก้า เจ็ดสองห้า เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดสี่สาม เก้าเก้าหก เก้าสี่หนึ่ง เก้าสองสามพี่น้องผม นะครับสองตัวเก้าแปด เก้าหก สองห้า หนึ่งหก สี่สามกับสี่หนึ่ง เพิ่นว่า ค่อนข้างมั่นใจสามตัวเด้เออมีแนวโน้มว่าสิแตกว่าสั่น พิจารณาพิจารณาซ่อมเด้อพี่น้อง ข้างล่างวิ่งหนึ่งกับสองพี่น้องผมนะครับเพิ่นจับคู่หกสอง แปดสอง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกสี่ เจ็ดสาม ห้าสาม สี่สี่ ห้าห้ากับเก้าเก้าเนาะคันเป็นเบิ่นก็ได้ โค้งสุดท้ายนะครับอาจารย์โชคอนันต์นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ถัดมาสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของเซียนปูนาพี่น้องผม เซียนปูนางวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาจังสีเด้อนะครับ หลักร้อยเพิ่นมีเก้ามีห้ามีหกมีสองพี่น้องครับหลักร้อยเพิ่น หลักสิบเพิ่นมีเก้ามีศูนย์มีสามมีสี่ มีเจ็ดนะครับหลักหน่วยนี่แปดตัวเดียวพี่น้องครับ เพิ่นจับคู่เด้อบัดเนี่ยนะครับเก้าแปดศูนย์แปดสามแปดสี่แปดเจ็ดแปด สองตัวนะครับเน้นที่สามแปดสี่แปดกับเจ็ดแปด สามตัวพี่น้องครับเก้าเก้าแปด เก้าศูนย์แปด เก้าสี่แปด ห้าสามแปด ห้าสี่แปด หกสามแปด หกเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดและ สอง เก้าแปดนะครับข้อมูลแนวทางของ แอดปูนาหรือว่าเซียนปูนาพี่น้องนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเด้อที่แดงเบิ่งก่อน งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นเป็นจังไดหนอครับไข่ครับข้าว่าเพิ่นแตกสามตัวบ่หนอหรือจังไดหนอหรือที่แดง จำผิดอยู่บ่ซั่นนี่สำหรับเซียนปูนา โอ้ยแม่นอีหลีนะครับ เซียนปูนาในงวดที่ผ่านมาคันเฮาจับตามหลักเนาะโอ้เฮ็ดจังไดหนอ จับตามหลักเพิ่นนี่เพิ่นสิแตกสามตัวพี่น้องครับ สามหกห้านี่ล่ะนะครับ เพิ่นสิออกเพิ่นสิสามตัวแตกเป็นตัวโตดเนาะนะครับ และกา สองตัวเพิ่นนี่ เพิ่นจับคู่ให้ หกห้านะครับเดี๋ยวเด้อที่แดง เบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวสิเอาสู่พี่น้องเบิ่ง ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นสิเด้ ที่แดงก็ลืมเข้าตัวละลืมเตรียมข้อมูลนี่นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะ ของเซียนปูนาหรือว่าแอดปูนานะครับตามหลักที่เพิ่นว่างนะครับ หลักร้อยนี่สามหลักสิบนี่หกหลักหน่วยนี่ห้าคันแม่นนั่นก็ถือว่า สามตัวแตกนะครับ แล้วก็สองตัวที่เพิ่นจับคู่ให้นี่หกห้าห้าหกนี่มาเด้อ ในงวดที่ผ่านมาของเพิ่นว่าซั่นต่อไปนะครับ เอาละครับบัดที่นี่สิพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของแม่ลำปางพี่น้องผม นะครับแม่ลำปางงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาทั้ง ทั้งเลขสูตรเนาะนะครับแล้วก็ทั้งเลขฝันในงวดที่ผ่านมานี่ ตัวเดียวเพิ่นนี่โอ้นะครับ แม่นเด้พี่น้องนะครับถือว่าแม่นเลยว่าเถอะไปแม่เพิ่นว่าคันแม่นั่นบอกพี่น้องหลุดโลดเดอร์ที่แดงเพราะว่าเข้าเจ้า เปเปอีหลีว่าซั่น หนึ่งนะครับมาอีหลีสามหนึ่งเนาะแม่เพิ่นจับให้ตั้งแต่ หนึ่งสี่นะครับพี่น้องครับ เออคันว่าหนึ่งสามเนี่ยก็โอ้ยนะครับ ทั้งจับคู่ทั้งตัวเดียวก็สิมาพุ่นละนะครับ เอางวดนี้แม่เพิ่นแบ่งปันมาจังสีเด้อพี่น้อง เนี่ยครับคุณแม่สายพินหรือว่าคุณแม่ลำปางนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นสูตรหลักเด้อนะครับงวดที่ผ่านมากับหนึ่งนั่นแหละพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าสูตรนี้สูตรหลักนะครับงวดนี้ศูนย์พี่น้องผม ศูนย์เด้อตัวเดียวนี่ศูนย์นะครับตามสูตรนี้ แม่เพิ่นจับให้สองหางศูนย์สองกับศูนย์ห้าพี่น้องศูนย์สองและศูนย์ห้าเด้อ นะครับนี่ ของคุณแม่สายพินนะครับคุณแม่ลำปางสูตรหลัก แม่เพิ่นว่าเขามี สูตรกันอีกอีกตัวหนึ่งนะทิดแดงว่าซั่น ก็เลยว่าเอาเอามาบอกสู่พี่น้องเพิ่นฟังโดนแม่คันมันมันเป็นจังไดนี่ก็เสียดายตัวก็เลยว่าจังซี่นะครับแม่เพิ่นก็เลยแบ่งปันมา ตัวนี้เป็นสูตรกันนะครับพี่น้องครับของคุณแม่สายพินนะครับนี่ สูตรกันงวดนี้ได้หนึ่งเด้อเพิ่นจับหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดพี่น้องผมแม่สายพินแม่ลำปางผู้เดียวกันนะครับ บัดทีนี้กับสิได้เอิ้นเพิ่นว่าแม่สายพินเนาะนะครับชื่อชื่อเดิมแม่ว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็แม่เพิ่นแบ่งปันเลขฝันมานำนะครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นฝันเห็นก๊อกน้ำเพิ่นว่า เออแล้วเพิ่นกับตีบ่ออกมันสิตีจังไดมันสิแปลว่าจังไดเพิ่นว่าก๊อกน้ำเปิดน้ำอยู่นี่เพิ่นก็เลยเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ต แปลอันทำนายฝันน่ะแม่พี่น้องครับ ก็ได้นี่ล่ะห้าเจ็ดเก้า เก้าศูนย์แปดนี่แม่ ศูนย์สองหนึ่งห้ากับห้าเจ็ดพี่น้องครับ เออ นะครับเลขฝันเพิ่นเนาะ เพิ่นตีบ่เป็นเพิ่นก็เลยเข้าไปเบิ่งทำนายฝันในเน็ตนะครับ ห้าเจ็ดเก้า เก้าศูนย์แปด ศูนย์สองหนึ่งห้าและห้าเจ็ดพี่น้องผม ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับพี่น้องครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจทิดแดงให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะนะครับ ขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้า พี่น้องผม สวัสดีครับ